ขณะที่กัปตันโรสพบความผิดปกติในดินแดนแห่งใหม่นั้นเธอเกิดความรู้สึกแปลกๆราวกับว่าร่างของเธอถูกยืดออกและดึงไปทุกทิศทุกทางพร้อมกัน ร่างกายและจิตใจของเธอถึงขีดจำกัดเธอรู้สึกได้ถึงพลังของกระแสน้ำที่ไหลผ่านมันทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นและประหลาดใจ ชั่วขณะหนึ่งเธอไร้น้ำหนักลอยอยู่ในทะเลแห่งแสงระยิบระยับและทันใดนั้นเธอก็ถูกโยนออกไปอีกด้านสู่โลกที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอพบว่าตัวเองยืนอยู่บนที่ราบหินล้อมรอบด้วยภูเขาสูงตระหง่านและท้องฟ้าสีคราม อากาศเบาบางและแห้งแต่ก็อบอวลไปด้วยกลิ่นของดอกไม้ที่อยู่ห่างไกลและเสียงนกแปลกๆที่ไม่คุ้นเคย ขณะที่เธอมองไปรอบๆกัปตันโรสก็ตระหนักว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอยู่ที่นี่ด้วย แต่ละตัวมีรูปร่างแปลกประหลาดและขนาดที่แตกต่างกันดูเหมือนว่าพวกมันกำลังเฝ้าดูเธออยู่ดวงตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและสงสัย กัปตันโรสต้องคอยระวังและเตรียมพร้อมรับมืออยู่ตลอดเวลาตอนนี้เธอยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนหรือมีอันตรายอะไรแฝงตัวอยู่ในสถานที่แปลกใหม่แห่งนี้บ้าง เธอรู้แค่เพียงว่าภารกิจของเธอคือการสำรวจค้นหาและนำความรู้กลับมาให้ได้มากที่สุด ดังนั้นด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้ากัปตันโรสจึงออกสำรวจโลกใหม่นี้เรียนรู้ทุกอย่างที่เธอทำได้และสร้างชื่อให้ตัวเองในฐานะนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่กาแล็กซี่เคยรู้จัก